ใกล้จะรับปริญญาแล้ว ไม่ต้องไปเสียเงินจ้างช่างกล้อง เราก็ได้รูปรับปริญญาเท่ๆแบบนี้แล้วครับ ผมฝากเคาะหน้าจอ สอง ที และไปดูวิธีทำกันครับ วิธีแรกให้เราเข้าไปที่แอป Gemini เลยนะครับ หรือว่าใครจะสะดวกทำผ่านในเว็บก็ได้เช่นเดียวกันครับ จากนั้นให้เรากดเครื่องหมายบวกตรงนี้ และกดเลือกแกลเลอรี่ จากนั้นให้เราเลือกรูปภาพตัวเองนะครับ ส่วนผมเนี่ยจะเลือกรูปนี้ รูปที่รับปริญญาเลย แล้วกดจิ้มเข้าไป เสร็จแล้วให้กดกาถูกตรงนี้ เพื่อแนบรูปของเรามาอยู่ตรงหน้านี้นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆพิมพ์ข้อความตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะแปะไว้ที่คอมเมนต์ให้นะ เมื่อแนบรูปภาพและข้อความเสร็จแล้วให้เรากดติ๊กที่รูปกล้วยด้วยนะครับ เสร็จแล้วกดส่งครับ เอ ไอ เนี่ยกำลังสร้างรูปให้เรานะครับ ให้เรารอสักครู่ เราก็จะได้รูปภาพแบบนี้เลยละครับ เป็นยังไงครับ รูปเท่เหมือนกับถ่ายในสตูดิโอเลย แต่ว่าเราเนี่ยใช้แค่ Gemini แอปเดียว เราก็ไม่ต้องเสียเงินไปจ้างช่างแล้วครับ นี่เอาไว้ลงเฟซหรือว่าเอาไปอวดเพื่อนๆได้นะครับ จากนั้นเรากดบันทึกด้านบนนะครับ ตรงนี้ เพียงแค่นี้รูปภาพก็จะมาอยู่ในเครื่องของเราแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วิธีทำเนี่ยไม่ยากเลย แล้วจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ทำได้แค่รูปรับปริญญาของเราอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีรูปตัวเองสวยๆ แต่ไม่ได้ใส่ชุดรับปริญญาเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ ใครที่ทำได้เนี่ยคอมเมนต์มาอวดรูปตัวเองกันหน่อยนะครับ